สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเก็บผลไม้ครับผม เก็บแอปริคอตนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในสวนนะครับท่ามกลาง แดดกำลังอ่อนๆครับผม ตอนเช้า เข้า6 โมงแล้วครับ โอเค ดกเต็มต้นครับ ท่านผู้ชมดูครับ ดกมากต้นนี้ครับ สุดยอด ได้แบบนี้ต้นหนึ่งพอละ ดกเสียเหลือเกิน นี่จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับจะเป็นสายพันธุ์พันธุ์หนึ่ง อย่างนี้เราไม่ต้องการนะครับ ว่ามัน จะเป็นเกี่ยวกับตอนะครับ ชิมแล้วไม่อร่อยครับผม มันจืด เราก็ไม่เอาก็ เขย่าทิ้ง พันธุ์นี้ไม่อร่อยครับ จืดครับ ขายไม่ออก นี่ครับท่านผู้ชมดูครับ เราจะเอาแต่พันธุ์นี้ อันนี้จะพันธุ์ที่เราต้องการนะครับ ลูกเล็กครับผมอันนี้จะลูกใหญ่ได้ราคาครับ เต็มดินเลยครับท่านผู้ชม เสียดายมากแต่ว่า ไม่อร่อยพันธุ์นี้ โอ้โหเดินไปก็จะลื่นนะครับ โอเคครับ ดกมากครับท่านผู้ชม ดูครับ แพ็คก่อน เอากล่องนะครับขึ้นรถนะครับท่านผู้ชมวันนี้ ไปเดินทางต่อ ตอนนี้กำลังกลับบ้านนะครับนี่จะเป็นกล่องเสียครับผม นี่จะเป็นกล่องลูกดีนะครับ มีกล่องเสีย มีกล่องดีจะใส่รีเซ็ตนะครับตะข่ายครอบไว้ เพื่อการหล่นนะครับ นี่กำลังขับอย่างช้าๆมีต้นครับ แอปริคอต หน้าหลังนะครับท่านผู้ชม สีกำลังสวย โอเคนะครับ ถ้าใครชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปต่อไปนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับดูยาวๆนะครับ ขับช้าที่สุดที่จะทำได้นะครับท่านผู้ชมไปเร็วไม่ได้ ช้าที่สุดนะครับ เกียร์เต่านะครับ เกียร์เต่า slow ไม่งั้นไปไวครับ ช้ำครับผม ช้ำเนี่ยลงภาคใต้ไปได้นะครับ อันตราย นี่เป็นปลาเวเช็คนะครับ หรือว่าลูกพีชครับผม เอามากินนะจงหน่วยนะเอามา สมเขียว บัว <laughs> ย่น ตะมัน สมเขียว เปรี้ยวหวานอร่อยครับผม กรอบนะครับ กรอบใน ถ้าหากใครชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วท่านจะไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอเค bye bye